เดี๋ยวต่อยาวไปเลยแล้วกัน เวลาเรา pose เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำต่อเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมครับกด T pose to mask เดิมเข้ามันเข้ามาทำต่อได้เรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ก่อนที่เราจะกำ อาวุธหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไอตัวอาวุธเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ที่ที่ถูกต้องก่อนไม่งั้นเราจะกำหลวมๆหรือกำลอยๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ให้เราไปเลือกที่อาวุธนี้ก่อน นะครับ อีกอันหนึ่งที่เราใช้ได้คือ ตัวนี้นะครับตัว Center Mask เนี่ยกดปุ๊บมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลาง กดกุญแจก่อน แล้วก็ Reset Rotation อันนี้ก็อยู่ตรงกลางของอาวุธเราเป๊ะเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงที่เราจะจับเลยนะครับ พอล็อกแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็จะขยับตามนะครับ ไว้ตรงมือ ยากไหม ไม่ยากนะหมูหมู ไอตัวนี้เนี่ย มันควรจะต้องถูกตำแหน่ง ก่อนนะครับแล้วเราค่อยขยับมือมากำมันอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์แมส ทีนี้ ส่วนที่เราจะ เคลียร์เนี่ย ส่วนที่จะขยับเนี่ย มันจะอยู่ที่บริเวณมือแล้ว นะครับ อาจจะค่อยๆ ใช้กรุ๊ปเนี่ย เลือกมันนะครับ ผมจะ ใช้กรุ๊ป ลองสังเกตวิธีการทำงานดูนะครับผมจะเลือกมือก่อน แล้วก็แมสมือนะครับ ปล่อยออกมา เลือก ดาบแมสดาบแล้วก็ปล่อยออกมาจากนั้นสลับแมสนะครับ เราก็จะได้ ส่วนที่ ไม่ได้ถูกแมสเนี่ย แค่ส่วนที่เราจะใช้นะครับส่วนอื่นจะต้องถูกแมสออกไปทั้งหมด ถ้าส่วนไหนเนี่ยมันไม่ได้ถูกแมสเนี่ย มันจะขยับไปด้วยนะครับให้ระวัง นะครับ สมมุติว่ามือมาขนาดนี้แล้วเนี่ย อาจจะแมสส่วนนี้ กันไว้เลยก็ได้เพื่อไม่ให้แขนตรงนี้ถูกขยับไปนะครับ เราจะขยับทีละนิ้วนะครับ เลือกนิ้วโป้งก่อน โทษที ไอตัวนี้ก็ต้องถูกแมสด้วยนะครับ เพราะถ้าเราไม่แมสดาบมันเนี่ยดาบมันก็จะขยับไปด้วยใช่ไหม เวลาทำงานนะครับให้ขยับไล่ไปเรื่อยๆพอเราได้ข้อนิ้วโป้งข้อแรกแล้วใช่ไหม แมสไปเลยนะครับ ขยับไล่ ข้อนิ้วเข้ามา พอได้ข้อ ที่สองแล้วนะครับ ข้อที่สาม แมสไปเลย ใช้วิธีการเปิดกุญแจนี่แหละ มันไอ้นี่กว่า มันไม่งงนะครับถ้าเราไปกด shortcut เนี่ย มันจะต้องพะวงหลายหลายเรื่อง เสร็จแล้วเราก็ปิดกุญแจนะครับแล้วก็ ลองดูหลายๆมุมว่า มันใช่ไหม จริง ที่ผมไม่ควรจะ กำแบบนี้ ผมว่ามันควรจะ ปล่อยหน่อย ประมาณนี้พอดีกว่า เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบางส่วนเนี่ยเราก็ใช้ move นะครับขยับเอา เหมือนการปั้น นะครับ ปั้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้ ไอ้ตัว Gizmo เนี่ย ขยับอีกส่วนหนึ่งนะครับ Smooth เนี่ยบางทีปรับ intensity ต่ำๆไว้นะครับเพื่อจะเกลี่ยส่วนเล็กๆอย่าลืมว่าตัวนี้มันเป็น low res นะครับ detail บางอย่างเนี่ยมันยังไม่เห็น นะครับมันยังไม่โผล่มานะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรา ปรับไอ้ตัวนี้ได้คร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำจริงๆในตัว original อีกทีนึงก็ได้นะครับ ค่อยๆเริ่มทีละนิ้วนะครับ เลือกมือก่อนนะครับ แล้วก็ mask แล้วก็สลับ invert เพื่อให้ ส่วนทั้งหมดเนี่ยกลายมาเป็นส่วนที่ถูก mask แทนนะครับแล้วก็ ค่อย เข้าไปที่นิ้ว อันนี้ท่ามันยากไปหรือเปล่า สำหรับใครอยากจะ ทำท่ายากนะครับ ท่าเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นท่าอะไรอ่ะมันก็ดีกว่า T-pose เกือบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ขยับ หัวขยับอะไรมาหน่อยเดียวก็พอครับ เบื้องต้น นิ้วก้อยเราก็ ปล่อยลงมาหน่อยนะครับ นิ้วไปโดนอะไรมาเนี่ย มันเป็นแบบ ระวังนะครับแมสเนี่ยบางทีมันโดน บางส่วนแล้วก็เปลี่ยนแมสที่ดีหน่อย ลองเช็คดูเวลา มันหมุนเนี่ยมันต้องไม่มีส่วนที่ถูกดึงนะครับก็คือ บางทีมันมีบางแมสเล็กๆเนี่ยติดอยู่ครับ อย่าลืมมีแขนสองข้างนะครับ อีกฝั่งจะต้องถูกแมส ผมจะ จับ ดาบแบบ ปล่อยๆหน่อย จะได้ไม่แข็ง ประมาณนี้ จังหวะมัน ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวขอขยับดาบนิดนึง เวลา rotation มันเอียงไปตาม action แล้วเนี่ยมันก็ เอากลับมาเป็นมุมตรงอะไรไม่ได้แล้วครับเราก็ต้องพยายามปรับไอ้ gizmo เนี่ยตามไปให้มันใกล้เคียงก็พอ คือมันไม่มีทาง reset กลับมาได้แล้ว ประมาณนี้ บอกโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทำอะไรต่อดี หัวอีกสักหน่อยไหม พอแล้ว เดี๋ยวจะยาวไปนะครับก็คือเรา ก็ใช้วิธีการเดิมๆนี่แหละ เสร็จแล้วก็กด T-pose to sub to นะครับ ได้ท่าแล้วทีนี้มันยังแข็งไปนะครับก็ส่วนที่เราจะต้องทำก็คือ ตัว หน้าตาเนี่ย มันก็ปั้นเอาจากที่นี่ก็ได้นะครับเราปรับ Subdivision มาต่ำๆนะครับแล้วเราก็ใช้ move นะครับ ขยับเอาก็ได้นะครับ หรือว่าลูกตาเนี่ยเราก็ มันขยับได้นะครับ เราก็ rotation มัน เลื่อนมันเนี่ย ระวังนะครับลูกตาเนี่ยมันต้องเลื่อน ให้สัมพันธ์กัน หรือไม่ก็เราก็ เพ้นที่หลังก็ได้นะครับก็คือ เราอาจจะทำขาวๆไว้ก่อนก็ได้แล้ว ก็มาเพ้นคือลูกตามัน กึ่งๆเป็น painting นะแล้วก็มาเพ้นที่หลังก็ได้ แล้วก็คิ้วอะไรพวกนี้แล้วก็ ปั้นมันขึ้นมา มันยังไม่มีการ เก็บ รายละเอียด ขั้นสุดท้ายนะครับเราก็ โพสให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาเก็บรายละเอียดหรือว่าสีขั้นตอนสุดท้ายอีกทีนึง นะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยหน้ามัน โพสแบบ เมื่อกี้ไม่ได้นะครับมันก็ต้องปั้นเอา แต่ถ้าเกิดเราไม่ปั้นเนี่ย คือ action มันไปแล้วแต่ว่าหน้ามันนิ่งๆเนี่ย มันก็จะ ดูแข็งๆตลกๆนะครับ ผมก็เลยต้องเติมมันหน่อย อ่ะประมาณนี้ หลักการนะครับมันก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเติมอาวุธให้มัน หลักการมันประมาณนี้นะครับเราก็ ลองทำดูใช้เวลากับมันเพิ่มจากที่ผมทำเนี่ย นะครับ บางส่วนเนี่ย เรายังรู้สึกว่ามัน ไม่ตรงนะครับเราก็ใช้ การปั้นนี่แหละนะครับ จัดการกับมันนะครับ ตัวเอียงๆหรือว่าเสื้อที่มันอาจจะต้องพลิ้วออกมานะครับเราก็ปั้นเพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึง รอยยับของเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ ปั้นขึ้นมานะครับ เพิ่มเติมจากที่เราโพสเพราะว่า ไอ้ตัวที่มันโพสไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% หรอกเพราะว่า อย่างที่บอกมันไม่ใช่การ ใส่กระดูก แล้วก็ rigging นะครับมันคือการ พยายามดัดแปลงไอ้ตัว งานปั้นอ่ะที่เราปั้นไว้แล้วเนี่ยให้มันเข้าโพสตามที่เราต้องการแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็ render นะครับ ขอปรับแสงมันเอียงๆหน่อยนะครับ เงาไปอยู่ตรงนี้ อ่ะคร่าวๆนะครับ ก็